ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ อุตสาหกรรมรถยนต์ของสหรัฐกำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือด ผู้ผลิตรถยนต์ต่างก็พยายามสร้างสรรค์เทคโนโลยี และดีไซน์ที่ล้ำสมัย เพื่อดึงดูดลูกค้า Studebaker ซึ่งเคยเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์ที่เก่าแก่ที่สุดในสหรัฐ ก็ไม่ต่างกับค่ายรถยนต์อื่นๆ พวกเขาหวังจะก้าวขึ้นมาเป็นคู่แข่งสำคัญ ที่สูสีกับค่ายยักษ์ใหญ่ อย่าง Ford, Chevrolet และ Chrysler โดยการสร้างรถรุ่นใหม่ที่มีเอกลักษณ์เหนือใคร ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ Studebaker Sceptre รถต้นแบบที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน ผู้ออกแบบของ Sceptre คือ Brooks Stevens นักออกแบบชื่อดังที่เคยฝากผลงานไว้มากมาย เขาได้รับโจทย์จาก Sherwood Egbert ประธานของ Studebaker ให้สร้างรถที่ล้ำสมัยกว่าที่มีอยู่ เพื่อเป็นรถแห่งอนาคตของแบรนด์ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาคือรถคูเป้ สอง ประตู ห้า ที่นั่ง ที่มีดีไซน์ดูล้ำยุค ตั้งแต่ไฟหน้าแนวนอนกว้างแบบครอบคลุมทั้งหน้ารถ ไปจนถึงไฟท้าย Light Bar และเสา C ที่ออกแบบอย่างมีเอกลักษณ์ ภายในห้องโดยสารยังใช้แนวคิดแบบยุคอวกาศ ไม่ว่าจะเป็นแผงหน้าปัดทรงโค้งพร้อมเกจใส หรือเบาะที่มาพร้อมระบบระบายอากาศ และผิวสัมผัสวัสดุสมัยใหม่